อีกหนึ่งพระเอกมากฝีมือที่พักหลังเขาเริ่มผันตัวเองไปทำเบื้องหลังแทนนั่นก็คือการเป็นผู้จัดละคร ซึ่งผลตอบรับก็เรียกได้ว่าดีเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มเติ้ลตะวัน อีกทั้งหลังจากเข้าประตูวิวาห์มีครอบครัวกับสาวนอกวงการอย่างน้องกระแตสาวคน และมีบุตรสาวหนึ่งคนนั่นก็คือน้องมียา เขาก็ทำหน้าที่ดูแลทุกคนได้เป็นอย่างดี โดยหนุ่มเติ้ลนั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เขายังเล็กๆ ด้วยความที่พ่อแม่ของเขาก็เป็นดาราด้วยกันทั้งคู่ทำให้เขาได้รับโอกาสมาโดยตลอด ซึ่งแม่ของเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะเป็นถึงอดีตนางเอกนั่นก็คือดวงดาวจารุจินดา รวมถึงพ่อแท้ๆก็คือนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างตุ้ยสายัน โดยทั้งสองคนได้จบความสัมพันธ์กันตั้งแต่หนุ่มเติ้ลและพี่ชายยังเล็กทำให้หลักๆเขาเติบโตมากับคุณแม่ ซึ่งทุกวันนี้คุณตุ้ยนั้นได้ย้ายไปอยู่และทำกิจการส่วนตัวในต่างประเทศ พร้อมกับมีภรรยาใหม่แล้ว นานๆทีจะมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบุตร หากใครตามโซเชียล ก็จะเห็นว่าหนุ่มเติ้ลนั้นโตมาอย่างดี เป็นดารามากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงบ้านเรา ช่วงที่เขายังรับเล่นละครไม่ว่าจะแสดงบทอะไร ก็สามารถทำออกมาได้ดีอยู่เสมอ และน่าประทับใจเอามากๆ อีกทั้งเจ้าตัวยังเข้ากับสามีใหม่ของคุณแม่อย่างคุณพลากรนักข่าวชื่อดังได้อย่างดี มักจะโพสต์ภาพ ความอบอุ่นให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด แต่เขาก็ไม่เคยคิดลืมพ่อแท้ๆของตัวเอง เพราะก่อนหน้านี้ เจ้าตัวได้เดินทางไปเยี่ยมท่านไกลถึงอเมริกา พร้อมกับพาบุตรกับภรรยาไปด้วย เป็นโมเมนต์ที่น่าชื่นชมมากๆเลยล่ะค่ะ